การกลับมาของอาริสุเพื่อเผชิญหน้ากับไพ่ใบสุดท้ายในแดนมรณะ หลายคนก็บอกครับว่าซีซั่นสองจบสวยแล้ว แต่หลายคนก็ตื่นเต้นนะ ที่จะได้ดูซีซั่นสาม วันนี้ซีรีส์ stream แล้ว ผมดูจบแล้วคิดเห็นอย่างไรมาคุยกันครับ กับจังหวะจะรีวิว Alice in Borderland ซีซั่นสาม เรื่องราวในซีซั่นนี้จะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่อุซังิเนี่ยหายตัวไป อาริสึจึงกลับไปที่แดนมรณะพร้อมกับผู้เล่นเกมคนอื่นๆ และปะทะกับไพ่โจ๊กเกอร์ ด่านที่ไม่มีใครเคยเห็น ไม่มีใครเคยเล่น เพื่อกลับสู่โลกใบเดิมให้ได้ ซีรีส์มีจำนวนทั้งหมด หก ตอนครับ เล่าแบบ time skip นิดหน่อยตอนเปิดเรื่อง ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยซีซั่นที่สองมันจะจบลงด้วยการที่พวกตัวเอกกลับมาที่โลกปกติได้ แล้วตัวเรื่องก็เปิดไพ่อีกใบนั่นก็คือไพ่โจ๊กเกอร์ แต่พอมาในซีซั่นที่สาม พระเอกอย่างอาริสุและนางเอกอุซังิ ตอนนี้พวกเขาได้คบหากัน และเป็นสามีภรรยากันไปแล้วด้วยเพื่อที่จะสร้างแรงจูงใจอะเนาะในการผูกปมปัญหาของเรื่อง นั่นก็คืออาริสุต้องกลับเข้าไปในเกมเพื่อตามหาภรรยา ส่วนเหตุผลว่าทำไมอุซังิถึงหายกลับเข้าไปในแดนมรณะ แน่นอนว่าต้องไปดูใน Netflix ครับ ผมดูจบแล้วบอกเลยว่าเนื้อหากำลังพอดีค่อนข้างกระชับ แล้วก็ไม่ได้เละเทะอะไรที่สำคัญคืออาริสุภาคนี้หล่อมาก เป็นพระเอกแบบดูดีอะต่างจากสองภาคที่แล้วที่มันแบบเออเป็นเด็กเล่นเกมอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นใครที่จะดูภาคนี้แล้วไม่เคยดูภาคก่อนมาเนี่ย แนะนำว่าควรที่จะไปดูมาก่อนครับ จริงๆผมเชื่อเลยนะว่ามีไม่กี่คนนะ เผลอๆไม่มีเลยแหละสำหรับคนที่จะแบบเข้ามาดูซีซั่นสามโดยที่ไม่ดูหนึ่งกับสองมาก่อนนะเนาะ ตรงๆครับ Alice in Borderland ซีซั่นที่สามถามว่าสนุกไหมตอบอย่างตรงไปตรงมาครับว่าสนุก แต่สนุกในเชิงของการติดตามเนื้อหานะว่าเฮ้ยโจ๊กเกอร์มันจะเคลียร์ยังไง มันจะจบยังไง ตัวเอกจะจำเรื่องราวในเกมได้ตอนไหน ซึ่งไอ้ประเด็นพระเอกจะจำแดนมรณะได้ตอนไหนเนี่ย ประเด็นนี้จะถูกเล่าในตอนแรกเลยนะครับ ซีรีส์ไม่ได้ใช้เวลาไปมากกว่านั้น พอเข้าท้ายตอนหนึ่งปุ๊บ ซีรีส์ก็กลับเข้าแดนมรณะ แล้วก็พาคนดูเข้าไปผจญภัยลุ้นระทึกกันต่อเลยซีรีส์ภาคนี้ครับ ผมว่ามันค่อนข้างดีในส่วนที่มันสามารถสร้างความน่าติดตามระหว่างตอนได้ ซึ่งโอ้โหผมดูจบเลย หก ตอนรวดแบบไม่ข้ามวันอะ <laughs> แล้วก็เนื้อเรื่องไม่ได้ยืดนะครับ การันตีแน่นอนว่าดูเรื่องนี้ยังไงเรื่องเดินไปข้างหน้าแน่นอนไม่ย่ำอยู่กับที่แน่
周りが静かになって旅をする夢を見た気がします。
ต่อมาคือประเด็นของเกมในเรื่องครับ เกมในเรื่องด้วยความที่มีแค่หกตอนนะเลยไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าโหดเหมือนเดิม ท้าทาย แล้วก็ยังมีทริคในการเอาตัวรอดเหมือนเดิม ที่ดีขึ้นมากว่าเดิมก็คือกติกาในเกมมันเข้าใจง่ายขึ้น และก็ไม่ใช่เกมพื้นบ้านเหมือนภาคก่อนที่เป็นเกมอะไรนะ เกมไพ่นกกระจอกหรืออะไรสักอย่างที่ไอตัวชิชิยะมันเล่นนะครับ ช่วงนั้นคือผมดูไม่เข้าใจเลยนะ ภาคที่แล้วเนี่ย แต่เกมในภาคนี้ครับทุกเกมผมดูแล้วเข้าใจหมดอาจจะไม่ทันในช่วงที่มันอธิบายกฎกติกา แต่ว่าซีรีส์ไม่ได้เร่งรีบอะไร พอ story มันเล่าไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายเราคนดูก็จะสามารถเข้าใจเกมได้เอง เหมือนได้เข้าไปดูสถานการณ์ตรงนั้นอย่างใกล้ชิดอะไรแบบนี้ แล้วก็ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมี visual ในการอธิบายสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพว่าตัวละครตอนเนี้ยอยู่ในสถานการณ์แบบไหน อยู่ตรงไหนแล้วจะไปไหนต่อ เหมือนว่าเราได้ดู minimap ของสถานการณ์อยู่เรื่อยๆ มันเลยทำให้ซีรีส์ดูง่ายเข้าไปอีกครับ เพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนน่าจะดูเข้าใจแน่นอนนะสำหรับภาคนี้ ผมชอบประเด็นที่เกมมันเป็นเกมใช้สมองนะสำหรับ Alice in Borderland มันชวนคิดตามครับ มันคิดได้ทั้งแบบเชิงคำนวณ เชิงตีความหรือว่าเชิงจิตวิทยา อาจจะมีบางเกมที่มันแบบเอียงวะจริงๆในซีซั่นนี้มีค่อนข้างน้อยครับ แต่ก็มีอยู่ดีนะ แบบเกมที่แม่งใช้ดวงล้วนๆน่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมรักเรื่องนี้เพราะว่ามันสนุกที่เราได้ลุ้นได้คิดตามนี่แหละ
ウサギを救える可能性があるなら、そっちを選びたい。
にふんよ。
อีกอย่างที่ซีรีส์ทำได้ดีก็คือการใช้งานผู้เล่นเกมแต่ละคนที่ทำออกมาได้ดีเลยแหละ มันก็จะมีทั้งคนที่ติดตามพระเอกใช่ไหมมีหมดแหละตามสไตล์หนังเอาชีวิตรอด แต่การเลือกใช้งานของกลุ่มพระเอกในซีซั่นนี้อ่ะผมว่าทำได้โอเค โอเคในส่วนที่มันไม่ได้ถูกสร้างออกมาเพื่อเป็นทีมเดนตายไปในซีซั่นต่อๆไป เพราะว่ามันจะโผล่มาในซีซั่นนี้ที่เป็นซีซั่นสุดท้ายเนาะ มันจะไม่ได้แบบถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดำเนินเรื่องราวต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับซีซั่นก่อน คือหน้าตาแต่ละคนนะโผล่มาผมก็รู้แล้วแหละว่า โอ้โห มันเอามาตายตอนไหนสักตอนแน่ๆ แต่ว่าบทของเรื่องก็ทำให้พวกเขาเป็นตัวละครที่มีหัวใจนะ แม้ระยะเวลาในการปูพื้นฐานจะน้อยก็ตาม ที่ผมประทับใจก็คือซีรีส์มันล้ำกว่าเราไปอีกหนึ่งขั้นเสมอ เรามองหน้าก็รู้แล้วใช่ไหมว่าตัวไหนมันจะตายเนาะ แต่เราจะเดาไม่ได้เลยครับว่าเขาจะมีวิธีการนำเสนอแบบไหนจะขยี้ยังไง หรือต่อให้เดาก็น่าจะเดากันไม่ถูกอะเพราะว่าบางตัวมันถูกวางมาแบบชั่วมาก เราอาจจะคิดว่าโอ้โหไอ้นี่แม่งตายแบบสะใจคนดูแน่นอน แต่ว่าซีรีส์กลับพาเราไปเจออีกด้าน แล้วก็สุดท้ายการตายของตัวละครตัวนั้นแม่งเท่เฉยเลยอะ เอออีกตัวครับ ผมไม่บอกนะว่าใครแต่ผมเดาว่า โอ้โห ทรงนี้แม่งดราม่าโอดครวญระหว่างตัวละครแน่นอนแบบ feel feel เหมือนแบบ โอ้ยฉันจะต้องตายแล้วฉันเสียสละดีกว่า ฉันเสียสละให้กับทีมเวิร์กอะไรแบบนี้ ผมเดาอะไรแบบนี้ไป แต่สุดท้ายมันไม่ใช่ครับ ตัวละครตัวนั้นกลับมีประเด็นที่มีหัวใจมากกว่านั้น แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ อีกอย่างคือขยี้ออกมาได้แบบพอดี ดูไม่ล้นไม่เยอะจนมันเปื่อยอ่ะคือบางเรื่องเนี่ยดราม่ามันเค้นแล้วเค้นอีกเค้นจนแห้งนะ แต่เรื่องเนี้ยเขารู้จังหวะในการบิวซึ่งมันบิวออกมาได้พอดีมากทำออกมาได้ดีเลย พูดง่ายๆก็คือทุกตัวละครที่โผล่มาในซีซั่นนี้ครับ มันไม่ได้มีเวลาในการปูพื้นฐานเยอะ แต่ว่าผู้กำกับเขาก็มีวิธีในการนำเสนอที่ทำให้เราอินได้ในระยะเวลาที่แบบไม่ได้ยาวอ่ะ อาจจะยังไม่ได้ดำดิ่งไปถึงจิตใจของพวกเขานะ แต่ก็ไม่ได้แห้งจนรู้สึกว่าเราไม่สามารถรับรู้อารมณ์ของตัวละครเหล่านั้นได้อะ และต้องขอบคุณนักแสดงชุดนี้มากครับที่ทำให้เราเข้าถึง character แต่ละคนได้นะแม้การแสดงของประเทศญี่ปุ่นจะเป็นการแสดงที่ไม่ค่อยถูกจริตผมเท่าไหร่พูดตรงๆมีความเล่นใหญ่ครับเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนเนาะแต่พอถึงเวลาที่ต้องบิวอารมณ์คนดูจริงๆพวกเขาเอาอยู่ดูแล้วผมอินเลยแต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะสามารถทำได้บางคนเขาก็ยังแบบติดเล่นใหญ่ยังแอบเบียวๆอยู่อันนี้ไม่ได้ว่านะครับแต่ว่ามันเป็นสไตล์การแสดงเนาะโชคดีนะครับที่ว่าไอ้ตัวที่มันต้องดราม่าจัดๆอ่ะโอ้โหมันได้นักแสดงที่มันเก่งอ่ะไม่งั้นโอ้โหผมบอกเลยว่าไปกันใหญ่อ่ะผมทนดูไม่ไหวเพราะการแสดงแน่นอนเสริมตรงนี้นิดนึงครับก็คือผมดูในเวอร์ชันพากย์ไทยด้วยนักพากย์ทุกคนพากย์ถึงมากนะครับพากย์ได้ดีสุดๆเออทำได้ดีมากครับขอชื่นชมผสมผสานกับงานดนตรีนะงานภาพแล้วก็ visual ที่ทำออกมาได้ไม่ตกมาตรฐานเลยครับสำหรับเรื่องนี้มันเลยทำให้ผมรู้สึกอินกับอารมณ์แต่ละช่วงมากขึ้นผสมผสาน compositing กันออกมาได้แบบลงตัว
あんなの嫌じゃねえよ。
ต่อมาครับจะเป็นส่วนที่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบหรือส่วนที่แบบจะมองว่าเป็นข้อเสียของซีรีส์ภาคนี้ก็ได้ครับอันดับแรกเลยคือตัวซีรีส์ไม่ค่อย continue นะไม่ค่อย continue คืออะไรคือสถานการณ์มันไม่ต่อเนื่องกันอะเมื่อกี้ตัวละครนี้ยังมีชะตากรรมที่แบบแทบเป็นแทบตายเจ็บเดินไม่ไหวแต่พอต่อมาตอนต่อมาแม่งเดินแปลเลยเออเหมือนไม่เคยเจ็บไม่เคยปวดมาก่อนแผลหายอีกต่างหากผมไม่แน่ใจนะว่ามันไม่ con หรือว่ามัน time skip ไปประมาณหลายๆวันอันนี้ผมไม่แน่ใจครับใครเสริมได้เสริมหน่อยแต่ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้ดูตรงไหนพลาดไปนะมันไม่น่าจะ continue จริงๆอ่ะส่วนต่อมาครับก็คือความเวอร์แล้วก็ความแอบง่ายของเรื่องเนาะง่ายในที่นี้คือเกมไม่ได้ง่ายนะครับเกมยังคงท้าทายเหมือนเดิมแต่สถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้ตัวละครไปต่อได้เหมือนแบบหันขวาไปเจอ item เนี้ยหันซ้ายไปเจอตัวช่วยแบบเนี้ยเออแบบเนี้ยมันมันมีให้เราเห็นเรื่อยๆครับแบบจู่ๆก็เจอคือปุ๊บปั๊บมันจะโผล่มามันก็โผล่มาเลยมันง่ายขนาดนั้นเชียวผมไม่ค่อยซื้ออะไรแบบนี้ครับแต่ก็ถ้ามันทำออกมาแล้วผมก็เข้าใจนะไม่งั้นเรื่องมันก็ดำเนินต่อไปไม่ได้ถูกไหม แล้วที่ผมบอกว่ามันเวอร์เนี่ยก็คือใครที่ดูมาแล้วจะเข้าใจนะมันจะมีตัวละครหนึ่งครับนั่งรถเข็นอันนี้ไม่ spoil นะเล่าขำๆนะแม่งใช้ wheelchair โคตรเทพแบบ เข็น wheelchair ใส่ wheelchair หลบเลเซอร์โคตรโหด เจอแบบนี้ผมร้องฮะเลยแบบเอ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะเออผมว่ามันแปลกอ่ะ อ่ะก็จะมีประมาณนี้ครับขอวนกลับมาที่ตอนจบช่วงท้ายกันหน่อยนะผมไม่ spoil นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่จะบอกว่าสถานการณ์มันค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวใหญ่เกินคาดผมไปมากแบบมาขนาดนี้ได้ยังไงแต่ตัวเรื่องก็หาทางลงได้แบบน่าเหลือเชื่อ คือไม่รู้คนอื่นเดาถูกไหมนะ แต่ว่าผมไม่ได้เดาสมการตอนจบแบบเนี้ยในหัวเลย ตอนโผล่มามันเลยแบบ โอ้โห เอางี้เลยเหรอวะ พร้อมกับเฉลยชวนคิดชวนตีความเข้าไปอีก เออ เข้าใจคิดครับ ซึ่งผมซื้อตอนจบแบบนี้มาก พูดถึงเรื่องประเด็นความตายได้ดีนะ แล้วก็มีการดิ้นรนของชีวิต ปมที่ปูไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องถูกเอามาใช้งานในตอนสุดท้าย เข้าใจทุกตัวละครเลยครับว่าทำไมพวกเขาถึงกลับเข้ามาในแดนมรณะ แต่บางตัวก็ อืม ยังไงนะ เข้าใจอะเข้าใจแหละว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ แต่ก็ยังรู้สึกว่า เอ้ย mindset มึงแปลกเนาะ สรุปก็คือ Alice in Borderland ซีซั่นที่ สาม หลังจากที่ผมดูจบความรู้สึกต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้น อันนี้พูดถึงตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม เลยนะครับ การดิ้นรน การเอาตัวรอด สังคมในแดนมรณะ ตรงเนี้ยมันสนุกจริงๆ แล้วมันก็ลุ้นมันบันเทิงครับ มีดราม่าให้ได้ดื่มด่ำ แต่ประเด็นที่ซีรีส์เรื่องนี้อยากจะสื่อสารออกมาจริงๆอ่ะ ผมว่ามันคือคำว่าคุณค่าของการใช้ชีวิตเนาะ คำเดียวเลย การใช้ชีวิต ใช้อย่างไรครับให้มีความหมาย ใช้ชีวิตแบบไหนให้มีความสุข การเลือกเส้นทาง การเดิน ความคุ้มค่าของชีวิต ซีซั่นนี้ยังคงใช้ประเด็นนี้ตอกย้ำให้ชัดเข้าไปมากกว่าเดิม มันเลยไม่ได้มีความหมายแค่ดูสนุก ดูเอามัน แต่ Alice in Borderland สะท้อนจิตใจและก็คุณค่าของชีวิตได้อย่างยอดเยี่ยม บนหน้าตาที่แบบดูเป็นซีรีส์แนวระทึกขวัญเอาตัวรอดแบบมันๆ ถ้ามองลึกลงไปอ่ะถึงแก่นเรื่องจริงๆ โอ้โห เรื่องที่ตัวมันอยากจะเล่าอยากจะสื่อสารคือดีมาก แข็งแรงมาก ถามว่าฝืนไหมสำหรับ Alice in Borderland เดินทางมาถึงซีซั่นที่ สาม ผมว่าไม่ฝืน การที่มันกลับมาครั้งนี้มันคือการกลับมาเคลียร์ปม สานต่อจุดที่คนดูค้างคาว่าแบบ เอ้ย มันยังจะมีโจ๊กเกอร์อยู่นี่หว่า ซีรีส์มันก็กลับมาเคลียร์ปมตรงนี้ครับ พร้อมกับสะท้อนความหมายของข้อความที่ตัวซีรีส์อยากจะสื่อสารออกไปจริงๆ ซีซั่นเนี้ยการกลับเข้าไปเล่นเกมมันไม่ใช่การกลับไปแก้แค้น ไม่ใช่การกลับไปทำลายเกมมรณะให้มันหายไปเนาะ แต่มันคือการกลับเข้าไปตอบคำถามบางอย่างของโลกหลังความตายว่า แท้จริงแล้วจุดที่อยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นความตายเนี่ย อะไรกันแน่คือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ชะตากรรมสุดท้ายของชีวิตอะเรายังต้องดิ้นรน เรายังต้องกระเสือกกระสนอยากมีลมหายใจต่อไป Alice in Borderland ซีซั่นสาม เป็นภาคที่ไม่ได้บันเทิงที่สุด ไม่ได้สนุกที่สุด แต่มันคือทางลงของเรื่องราวแดนมรณะที่ผมว่าจบได้สวย แล้วก็กลายเป็นซีรีส์คุณภาพที่ดูสนุก แล้วก็มีความลึกซึ้ง มีความหมาย ส่วนซีรีส์ยังฝืนทำต่อไหม อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับ เป็นเรื่องของอนาคต แนะนำให้ไปดูเอาเองแล้วกัน เพราะว่า Netflix อะเนาะ branding ระดับ Alice in Borderland ผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ใครที่ยังไม่ได้ดูครับ แนะนำให้ไปไล่ดูเลยนะ ตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งถึงตอนสุดท้ายหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูซีซั่นที่สามนะ ก็แนะนำให้ไปดูเลยครับ หก ตอนผมว่าไม่ได้เสียเวลาขนาดนั้น ค่อยๆดูก็ได้ Alice in Borderland รับชมได้ทุกซีซั่นแล้วทาง Netflix
どんな傷も生きてく理由になる。
ก่อนจากกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวซีรีส์ดีๆแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ